สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะสามนอยแยกเหาะนอยแยกรอบจ้ามีนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ตามด้วยนอย วี ไอ พี จะแนวทางของวันศุกร์วันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบจะเดือนตุลาจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ สำหรับผลแนวทางของมื้อวานจ้า น้อยพิเศษให้เด่นสองกับห้าผลน้อยพิเศษจะแปดศูนย์ศูนย์หกเจ็ด สำหรับเลขเบิ้ลของเฮากันเบิ้ลไว้แปดแปดกับเจ็ดเจ็ดระวังเลขเบิ้ลน้อยพิเศษมาศูนย์ศูนย์เลขเบิ้ลโอ้โหเบิ้ลที่จับทางใดนี่คือคำนวณใดนี่คือบ่มา มาศูนย์ศูนย์เลย สำหรับน้อยรอบปกติจะหนึ่งกับสี่ผลจ้าสองแปดสองแปดสามน้อยรอบปกตินี่พลาดไปเนาะรอบปกติก็ได้แปดบนแปดล่างกันเลยทีเดียว แปดบนแปดหลักสามบนสามล่างแปดสามแปดสามเด้งบนล่างเลยพลาดไป สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายจะให้หนึ่งกับแปดพ้นจ้า เลขหามหกสองหก ล่างสามสี่ สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายก็พลาดไปเนาะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับแยกน้อยของเฮามื้อนี้สำหรับวันที่ยี่สิบสี่มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้า หาฮานอยแยกน้อยนี่พลาดไปแต่สำหรับฮานอยมัดรวมเมื่อวานฟุกเด้อจ้า หาเบิ่งผลงานจักหน่อยจ้าพี่น้อง สำหรับฮานอยคนที่ยี่สิบสามฮานอยมัดรวมฮานอยมัดรวมของเฮาจ้าสำหรับเลขเด่นให้สามกับหก สามกับหกเลขเด่นนี่มาเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะ เบิ่งสามเจ็ดอ่าหกเจ็ดนี่จับคู่พลาดไปน้อยรอบปกติจ้า แปดสามแปดสามสำหรับแปดสามเด้งบนล่างเลยอันนี้สรุปผลให้แบบคร่าวๆละกันจ้ะเจอกันอีกทีคือ สรุปผลในคลิปละกันเนาะโชว์ผลงานนิดนึงจ้ะ แล้วก็หกสองแตกสามตัวบนแตกสองตัวบนเลยตัวนี้สามตัวบนสองตัวล่าง สองตัวบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับน้อยรอบปกติจ้ะแตกสามตัวโตดรอบปกติสองแปดสามก็เฮามีสามแปดสองตัวเน้นจ้ะแตกสามตัวบนสองตัวบน สามตัวโตด สำหรับผลสรุปรอสรุปกันอีกทีคือตอนลงแนวทางละกันเนาะสำหรับคลิปนี้รุ่นฮานอยแยกน้อยกันต่อจ้า ฮานอยพิเศษมื้อนี้เลขเด่นให้ หกกับเจ็ด สำหรับเด่นหกจับคู่ หกแปด หกสาม หกหนึ่ง หกสี่ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ น้อยรอบปกติจะเด่นหนึ่งกับหก จับคู่หนึ่งรอบปกติ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง เด่นหก แยกน้อยหนึ่งหกชนแต่ลองเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสองสองรอบปกติ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ สองสอง สำหรับน้อยรอบวีพี่จะให้เด่นเก้ากับหา จับคู่เด่นเก้า วี พี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามลองเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง สำหรับเด่นหา วี พี จ้า หาเจ็ด หาแปด หาเก้าหาศูนย์เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจะสำหรับแยกน้อย โต๊ะเน้น วี พี จะเน้นหาศูนย์หาเก้า เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าสาม เบิ้ลสองสองหนึ่งหนึ่งเน้นสองสอง หกเจ็ดหกแปด หนึ่งแปดหนึ่งสาม น้อยรอบ พิเศษจะเด่นเจ็ดเน้นเจ็ดแปดเจ็ดสามหกแปด หกสาม สำหรับตัวเน้นแต่ละน้อยแต่ละรอบก็ตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบเบิ่งได้จ้า หาน้อยลงให้สองสูตรคือเก่าจะมัดรวมกับแยกน้อยจะถ้าบ่มักแยกน้อยมีมัดรวมให้รับชมจะเลือกเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันจะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆถูกน้อยละกันจะมื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนานี่ก็ลงให้สองสูตรสำหรับลาวพัฒนาของเฮานี่ถือว่าปังเนาะ สูตรเม็ดเดียวให้เด่นแปดจะสำหรับแปดนี่มาทั้งล่าง ชุดหกตัวแล้วก็บนจ้าหกแปด แล้วก็หนึ่งแปดสำหรับสูตรเดิมสูตรลักลาวพัฒนาของเฮาจะโชว์ผลงานนิดหนึ่งจะรอแกบัวกันบัวกันฮะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาวันพุธวันที่ยี่สิบสองแตกสามตัวบนตรงๆจากเก้าหนึ่งแปดมาตรงๆเลยโอ้โหสวยงามพระรามเก้าจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงสำนีละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะสนใจแนวทางใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจะแต่ละแนวทางมีที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า